ครับพี่น้องครับ ผมสิใส่ไข่สี่ใบ แล้วก็มีหัวหอมใหญ่ซอยครับ นี่นะครับ ไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ ไปเลยครับ นี่ครับ ผมก็สิปอกไข่ใส่สี่ใบครับพี่น้องครับ ทั้งสี่ใบเลยครับ มื้อนี้ทอดหลายครับ หลังจากนั้นผมก็สิคนให้เข้ากันก่อนครับพี่น้องครับ ให้มันเข้ากันแล้วผมก็สิใส่ผงชูรสครับ แล้วก็สิใส่น้ำปลาครับพี่น้องครับ แล้วก็จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับ หลังจากนั้นก็สิใส่ซอสฝาเหลืองครับพี่น้องครับ แล้วคนให้เข้ากันครับพี่น้องครับ แล้วก็ไปทอดเลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ แต่ว่าทอดใหม่ๆเหลืองดีอยู่ครับ เพราะว่ากลับไปกลับมาไหม้หางหนึ่งครับพี่น้องครับ ไฟแฮงโพดครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวขอโซ่จะเข้านะครับ ครับ ขอโซ่แป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาไปใส่จานครับพี่น้องครับ เนี่ย ใส่จาน นี่แหละครับพี่น้องครับ มาเด้อครับ อันนี้มากินทอดไข่ใส่หัวหอมใหญ่นำกันครับพี่น้องครับ ข้าวแลงนี่ครับ เป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับ มาเด้อครับ มากินข้าวทอดกับทอดไข่นำกันครับพี่น้อง